สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมจะเดินทางกลับจังหวัดจันทบุรีนะครับผม นี่แหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกแล้วด้วย ตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม นี่ เดี๋ยวเอา ซีวิกกลับนะครับ ก็ไปเปลี่ยนเอารถคอกมานะครับผมก็จะใส่ อ่า ก้าทุเรียนนะครับ ลงมาส่งนะครับผม ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ และก็จังหวัดนครพนมนะครับ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงจะฝากมาก็ได้นะครับผม ยินดีนะครับ นี่ มาดูครับ นี่แหละ โอ้โห นี่ก็เลอะครับ อืม มาดูเสบียงครับผม เสบียงที่จะใช้เดินทางนะครับ นี่แหละคือเสบียงที่ผมจะใช้เดินทาง เสบียงที่จะใช้เดินทางนะครับ ไปจังหวัดจันทบุรีนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าผมจะใส่อะไรบ้างนะครับ <laughs> เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูผมจะใส่อะไรบ้างเข้าไปในแก้วนะครับ สูตรนี้สูตร อ่า สูตรดีดนะครับ สูตรนี้ครับ สูตรดีดครับ นี่รอตากล้องก่อน <laughs> เดี๋ยวผมจะผสมลงไปนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่
ถ่ายให้หน่อย อ่ะ ถ่ายจากนี้จะผสม มาถ่ายตรงนี้ดิ ถ่ายเข้าไปอย่างนี้ อันนี้คือเป็นกาแฟร้อนนะครับผม
สูตรอะไร
อืม สูตรกินทั้งคืน กาแฟร้อนลงไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตามด้วยแบน ตั้งลงมาสิ ตามด้วยแบนนะครับผม แบนใหญ่ หนึ่ง แล้วก็ ต่อด้วยเดลี่หน่อยนึงนะครับผม เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ แล้วก็กระทิงแดงนะครับผม หน่อยหนึ่ง นี่นะครับ สูตรนี้เรากินถึงจังหวัดจันทบุรีเลย ไม่ถึงหรอกละลายก่อน
แน่ใจแล้วว่ามันจะกินได้ หึ
ก็เวลาเรากินลงไปก็ลงท้องเหมือนเดิมเลย <laughs> เดี๋ยวชิมก่อนนะ เดี๋ยวจะได้เพิ่มช็อตนะครับ เดี๋ยวจะได้เพิ่มช็อตลงไป ใส่ ลาเต้เย็นเข้าไปด้วยนะครับผม ดูครับเข้มข้น เหลือกระทิงแดง กระทิงแดงเอาไว้จิบนะครับ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็
มันจะปลอดภัยใช่ไหม
แล้วก็จะดีดครับ ดีดมาก
โอเค
ทิ้งก่อน
โอเคนะ
ทิ้งขยะก่อน นี่แหละคอยดูนะครับว่าจะดีดไป ไปออกเดินทางนะครับทีนี้ครับกลับจังหวัดจันทบุรีนะครับ ใครที่เจอก็ทักทายได้นะครับนี่สติกเกอร์ด้านหลังนะครับ นี่แหละคันที่ผมกลับ นี่ครับ อันนี้ให้ แฟนเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเราก็จะออกเดินทางกันยาวๆนะครับตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มสี่นาทีนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับ ของวันที่เท่าไหร่เนี่ยสิบเก้าเหรอ วันนี้วันที่สิบเก้าหรือเปล่าวันที่สิบเก้าเนาะ
รู้สึกไปด้วยดีกว่า
นี่นะครับ
ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำฝั่งผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ด้วย โอ้มีรถคอกเลยครับจอดนอนครับสองพันยี่สิบนะครับผมเพลาลอยใส่อะไรมาไม่รู้เหมือนกัน นี่ ใครเจอก็ทักทายได้นะครับ เส้นทางที่ใช้ก็คือใช้เส้นทาง ใช้เส้นทางยโสธรนะครับผม ยโสธรสุวรรณ ท่าตูม จอมพระ สุรินทร์ แล้วก็ไปแยกละกา วิ่งไปออกประโคนชัยนะครับผม ประโคนชัย ไปปราสาทเมืองต่ำไปยายแย้มนะครับ ออกละหารทราย แล้วก็โนนดินแดงนะครับผม แล้วก็วิ่งลงไปทางเขาตะโกนะครับ ตาพระยาเนี่ยแหละ วิ่งลงไปฝั่งนู้นนะครับ แต่เราไม่ได้ไปถึงตาพระยานะครับ วิ่งไปออกแยกโคคาน พอแยกโคคานแล้วก็ไปวัฒนานครนะครับผม ไปวัฒนานครเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอเดินทางนะครับ เดี๋ยวรอให้แม่บ้านเข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไรเสร็จนะครับผม ผมก็จะเดินทางเนาะ แล้วก็ ถ้าไม่แน่เป็นพรุ่งนี้เย็นผมจะไลฟ์สดนะครับ เพื่อจะแจกของรางวัลให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาชมนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็จะได้ อ่า เล่นเกมนะครับผม ร่วมเล่นเกมกันนะครับ โอเค งั้นก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมออกเดินทางแล้วครับ คืนนี้ถ้าไม่ง่วง ถ้าไม่ อ่า สัญญาณดีๆ ถ้าไม่นั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมก็จะไลฟ์สดนะครับ ถ้าไลฟ์สดได้ก็น่าจะตอนดึกๆนะครับผม ระหว่างเดินทางนะครับ ไลฟ์สดได้ทางสี่เลนก็จะใช้เส้นทางท่าตูมนะครับผม ท่าตูมเป็นทางสี่เลนยาวนะครับ ถึงสุรินทร์นะครับ ทางดีมากนะครับผม เส้นนั้นนะครับ ผมก็น่าจะใช้ไลฟ์สดได้เส้นนั้นนะครับ โอเค บายบายครับทุกท่านครับ ตอนนี้ออกเดินทางนะครับ ผมกลับไปส่งแฟนทำงานนะครับ ผมก็จะเอารถคอกกลับนะครับ บายบายครับ